โอเค วันนี้พี่ตุ่มนะคะ มาทำปากสักเขาเรียกว่าฝังสีปากเพิ่มเนาะแล้วก็สักตาเพิ่มงานเติมนะคะ แต่นี่คือคิ้วหลังลอกแล้วเนาะอ่าฮะวันนี้ เดี๋ยวนกจะถามพี่ตุ่มว่าเอ๊ะอะไรนะคะ ที่ทำให้พี่ตุ่มตัดสินใจมาเป็นลูกค้าประจำทางร้านนกตลอดเลย แล้วก็บอกต่อคนมาให้หลายหลายคนมากๆเลยค่ะ
ก่อนที่จะมาเนี่ยพี่ตุ่มก็เห็นรีวิวนกแล้วแหละ ที่นกลงเฟซอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็คนที่ทำจริงอะไรเงี้ย
ค่ะ
พี่เห็นแล้วพี่มีความรู้สึกว่าพี่ชอบสวย พี่ถึงตัดสินใจมาจริงๆพี่กลัวมากเลยนะ
ใช่พี่ตู่คนกลัวมาก
ที่ ใช่กลัวเรื่องสักเนี่ยเพราะว่ากลัวเจ็บกลัวอะไรนะแต่จริงๆมาแล้วเนี่ย เรื่องความเจ็บเนี่ยคือตัดทิ้งไปได้เลยว่าไม่ได้เจ็บแน่นอนอะไรเงี้ย แล้วพอพี่มาเนี่ย แล้วทำเนี่ยมีความรู้สึกว่าชอบยิ่งชอบมากเลย พอมาปุ๊บเห็นการเอาใจใส่ที่นกทำตั้งใจ ทำให้พี่แล้วก็สถานที่ของนกต่างๆเนี่ย พี่บอกเลยว่าดีมากๆทำตาเสร็จ
อือหือ
พี่ก็อยากสักตาอยากทำทุกอย่างแหละสักตาปากก็ตั้งใจ อ่ะ ทำคิ้วเสร็จก็อยากทำตาเอาพอทำออกมาก็โอเค สวยพี่ชอบ
อือหือ
เหลือปากอีกหนึ่งอย่างวันนี้สุดท้ายแล้วมาทำ
<laughs>
จากมีความรู้สึกว่าตัวเองหน้าดำๆหน้าขาวขึ้น
ใช
พี่ประทับใจพี่ชอบ
่ อือหือ
แล้วนกก็เอาใจใส่ดีมากๆเลยในการทำตั้งใจมากๆพี่ยอมรับเลยตรงนี้
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณจากใจเลยนะคะ
จ้า
พี่ตุ่มก็เป็นลูกค้าที่น่ารักมากๆเลยนะคะ
จ้าค่ะ ยังไงแล้วถ้ามีโอกาสพี่ก็จะแนะนำเพื่อนๆหรือว่า